ครับ วันนี้ก็มาส่งรถลูกค้านะครับ เป็นเจ้า 3 ตันเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคาซิเดียนะครับ นี่นะฮะพี่เจ้าของใจดีมากนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ใช้พร้อมกันกับของโคมัสุนะครับ นี่ ลงเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นรถมือสองนะครับ ปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่กลางๆนะครับ 7,000 นิดๆนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3,330 ซีซี ตัวนี้เราก็ปรับใหม่ทั้งหมดเลยก็คือเปลี่ยนยางทำสี แล้วก็เปลี่ยนของเหลวใหม่นะครับ แล้วก็ให้ช่างตรวจเช็ค พวกซีลนะครับ พวกซีลอะไรต่างๆ ที่ควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็งาเนี่ยเป็นอันใหม่นะครับผม แบตเตอรี่ใหม่นะครับ โอเคนะฮะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าเข้าไปถึงปุ๊บ ใจดีมากนะครับ ก็คุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ซื้อเลย ออกมาปุ๊บก็จ่ายตังค์เลยนะครับ นี่นะขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ คนคนหนึ่งจะโอนตังค์ให้อีกที่หนึ่งอ่ะเป็นจำนวนหลาย ๆ แสนอ่ะมันถ้ามันไม่จริงใจกันอะมันก็ทำยากนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับที่ไว้วางใจธีรพัฒน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ